สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ และวันนี้จะพาเพื่อนๆชมอีกหนึ่งเส้นทางที่ต้องบอกว่าหลายๆ คนอยากเห็นมากๆ แล้วก็หลายๆ คนอยากให้พาไปอัปเดตเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางนี้คือถนนหมายเลข 118 นะครับ ออกจากจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงรายครับ ถนนเส้นทางนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันจะสวยงามมากไหม ไปชมพร้อมกันในคลิปนี้ไปครับ
วันนี้เราจะเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยการยึดถนนหมายเลข 118 นะครับ เราจะเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ด้วยถนนหมายเลข 118 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลายทางนะครับ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงรายครับ ในถนนเส้นนี้เนี่ยเมื่อครั้งอดีตเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดนะครับ 118 ช่วงบ้านปางแฟนนะครับ จากช่วงบ้านปางแฟนเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงช่วงตรงนี้ครับ อุทยานแห่งชาติขุนแจ ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อครั้งอดีตเนี่ย มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ถนนช่วงนี้นะครับ เป็นถนนสี่เลน เดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดตนะครับ ว่าหลังจากที่เป็นถนนสี่เลนแล้วเนี่ย ยังอันตรายอยู่ไหมและลักษณะเส้นทางเป็นยังไง และความสวยงามของเส้นทางนี้จะเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ 118 เชียงใหม่เชียงรายครับ ไปครับเพื่อนๆ
ตอนนี้นะครับเราเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ออกมาประมาณ 20 กิโลแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เส้นทางเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ 20 กิโลแรกที่ออกจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางที่เรียบไม่ค่อยมีภูเขานะครับ พอมาถึงช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่เส้นทางเริ่มมีความคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็เริ่มมีเส้นทางที่เป็นเส้นทางขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ หลายๆ คนบอกว่าเมื่อสมัยแต่ก่อนเนี่ยจะเริ่มมีความอันตรายนะครับ แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เป็นถนนสี่เลนที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เส้นทางตรงนี้นะครับ หลายๆ ช่วงเนี่ยต้องบอกว่าเขาก่อสร้างได้ค่อนข้างสวยงามเลยครับ ถนนเป็นสี่เลนนะครับ ผิวถนนดีมาก จากถนนที่เคยคดเคี้ยวนะครับ พอเป็นถนนสี่เลนแบบนี้นะครับ ผมว่ามันกลับกลายเป็นความสวยงามเลยนะครับ จากจุดตรงนี้เนี่ย ถ้าดูจากสภาพของ ความคดเคี้ยว แล้วก็สภาพเส้นทางที่อยู่ตามลักษณะเป็นวิ่งไหล่เขาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ไม่ใช่ทางสี่เลนแบบนี้ผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ แต่ตอนนี้พอเป็นถนน4เลนนะครับ ความอันตรายของเส้นทางอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ว่าความอันตรายที่เพิ่มมากขึ้นก็คือรถแต่ละคันใช้ความเร็วในการเดินทางสูงมากนะครับ เพราะความเร็วก็จะกลับกลายเป็นปัจจัยนะครับ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ แถมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความเร็วนะครับ จะรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆในเส้นทางนี้นะครับ หลายๆโค้งเนี่ยจะมีป้ายคำว่าโค้งอันตรายนะครับ แล้วก็เป็นป้ายที่เอกชนนะครับ มาทำให้โดยเฉพาะเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ จน แม้แต่บริษัทเอกชนจริง แม้แต่บริษัทเอกชนเองนะครับ ก็ยังอยากที่จะมา ทำป้ายให้เลยนะครับ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ย ผมกดถ่ายไม่ทันนะครับ ก็เป็นโค้งอันตรายที่เขาเตือนนะครับ แล้วก็สนับสนุนโดยโตโยต้านะครับ คิดว่าอุบัติเหตุหลายๆโค้งเนี่ยน่าจะเกิดบ่อยมากๆนะครับเพื่อน ในเส้นทางนี้เราจะเห็นว่าจุดกลับรถเนี่ยจะเป็นจุดกลับรถใต้สะพานนะครับ ก็คือ เขาจะทำเหมือนกันแทบทุกจุดเลยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการกลับรถเนี่ยก็ มีทั้งกลับรถใต้สะพานนะครับ แล้วก็กลับรถบนถนนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเดินทางในเส้นทางนี้ก็ระมัดระวังนะครับ อย่าเข้าใจว่ามีแต่จุดกลับรถใต้สะพานอย่างเดียวนะครับ บางทีเราเข้าใจแบบนี้เราใช้ความเร็วมากๆเนี่ยไปเจอจุดกลับรถหรือว่ารถที่กำลังกลับรถบนถนนเนี่ย ที่เป็นจุดกลับรถปกตินะครับ เดี๋ยวมันจะเบรกไม่ทันนะครับ มีป้ายเตือนแบบนี้นะครับ หลายโค้งมากๆเลยครับเพื่อนๆ หลายๆคนที่เดินทางมาในเส้นทางนี้อาจจะแปลกใจนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม ถนนเส้นนี้ ที่เป็นทางสี่เลนแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังมีป้ายเตือนเส้นทางอันตรายหรือว่าโค้งอันตรายอยู่ บนเส้นทางที่เป็นถนนสี่เลนนะครับ สิ่งที่อันตรายต่อให้ถนนใหญ่นะครับ สิ่งที่อันตรายกลับมาก็คืออย่างแรกคือรถยนต์เขาสัญจรด้วยความเร็วที่มากขึ้นนะครับ แต่ความอันตรายหลักๆ แล้วของถนนเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมได้เดินทางไปเห็นหลายๆจุดเนี่ยก็คือวันฝนตกครับ ถนนแบบนี้ที่มี barrier ปูนกั้นนะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเส้นทางเนี่ย ถ้าวันไหนเนี่ยช่องระบายน้ำเขาตันนะครับ หรือว่าฝนตกหนักมากนะครับ ถนนเนี่ยจะกลายเป็นเส้นทางเดินของน้ำนะครับ ก็คือเป็นทางน้ำไหลเลยครับ คราวนี้รถแต่ละคันที่มาด้วยความเร็ว หรือว่ารถแต่ละคันที่สภาพยางไม่เหมาะสมนะครับ หรือว่ายางหมดอายุเนี่ย เวลาเจอน้ำอยู่บนผิวถนนเยอะๆเนี่ยรถเขาจะล่อนน้ำครับ นั่นคือสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ ในโค้งต่างๆ ในขณะที่มันฝนตกนะครับ ซึ่งลักษณะถนนแบบนี้นะครับ ที่มี barrier ปูนซ้ายขวาเนี่ย เกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อยมากครับ เนื่องจากว่าช่องระบายน้ำบางทีเขาตันนะครับ ทำให้เกิดสาเหตุของการระบายน้ำไม่ทันนะครับ จากที่ได้ลองหาข้อมูลนะครับเขาบอกว่าส่วนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นกิโลเมตรที่ 40 นะครับ ถึงกิโลเมตรที่ 50 นิดๆนะครับ เป็นช่วงที่มีการเกิดอุบัติเหตุในเส้นทางนี้บ่อยครั้งนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นสถิติเก่าของช่วงที่ยังไม่ได้ปรับปรุงถนนหรือเปล่านะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอปรับปรุงถนนล่าสุดที่เราเห็นในภาพตอนนี้นะครับ ก็เหมือนว่าตั้งแต่เริ่มกิโลเมตรที่ 40 ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ในเส้นทางนี้นะครับ ก็เพิ่งเห็นป้ายโค้งอันตรายอยู่ซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้นะครับ แสดงว่าจากจุดนี้หรือเปล่านะครับ ที่เราต้องเริ่มระวังนะครับ จากป้ายที่เตือนว่าเป็นโค้งอันตรายนะครับ เนี่ยพอเรามาถึงตรงนี้นะครับ จากป้ายที่1นะครับ เราเห็นป้ายที่2ตรงนี้นะครับ ที่เขาเตือนว่าโค้งอันตรายนะครับ แล้วเราก็เริ่มเข้าสู่โค้งนะครับ จุดนี้นะครับ เป็นโค้งที่เขาแจ้งไว้นะครับ ในเส้นทางตรงนี้เนี่ย ผมว่าด้วยลักษณะของเส้นทางนะครับ เมื่อรถที่ลงจากเขานะครับ มาด้วยความเร็วแล้วก็บวกกับเลนที่มากขึ้นนะครับ บางช่วงก็มี2เลน3เลน ถ้าใครที่ชอบขับรถเร็วนะครับ ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ที่มาถึงแล้วเจอโค้งแล้วรถไม่สามารถดึงเข้าหาโค้งได้นะครับ
หมายเลข 118
ในเส้นทางนี้หลายช่วงนะครับ ความสวยงามของถนนแล้วก็ความเรียบของเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นที่ดึงดูดของ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 118
ขาซิ่งหลายๆคนนะครับ การใช้รถใช้ถนนในบ้านเรานะครับ ก็อยากให้แบ่งปันแล้วก็เอื้อเฟื้อแล้วก็ระมัดระวังกันนะครับสำหรับใครที่ชอบใช้ถนนเส้นนี้ในการประคองความเร็วนะครับ ก็คิดถึงสิ่งที่มันจะเกิดกับตัวเอง แล้วก็สิ่งที่จะเกิดกับคนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแค่ตัวเราเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าธรรมดานะครับ เราอาจจะรับมันได้ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่การกระทำของเรานะครับ เกิดผลเสียต่อคนอื่นนะครับ แล้วก็ทำให้คนอื่นสูญเสียจากความมักง่าย หรือว่าความประมาทเลินเล่อของตัวเราเองเนี่ย บางทีสิ่งพวกนี้มันก็ไม่คุ้มค่ากันนะครับ ถนนมีไว้สัญจรนะครับ ไม่ได้มีไว้ให้ทำการแข่งขันนะครับ ก็ใจเขาใจเรานะครับ ระมัดระวังร่วมๆกันนะครับ ถนนช่วงนี้ผมว่าสวยนะครับ มีป้ายเตือนค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในถนนเส้นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่ป้ายเตือนอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เส้นทางลงเขา นี่แค่ปล่อยรถลงเฉยๆก็ความเร็วประมาณ 80 แล้วครับ นี่ขนาดว่าปล่อยลงแล้วก็เบรกบ้างไม่เบรกบ้างนะครับ รถไหลลงค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยไหลลงไม่แตะเบรกความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าชันนะครับ นี่ขนาดปล่อยลงเฉยๆนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยการปล่อยลง ต้องเบรกแล้วครับเพราะว่าด้านหน้าเป็นโค้งนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนแจ โหตะกี้ปล่อยลงมาเนี่ยความเร็วรถสูงมาก แล้วก็เป็นอีกโค้งหนึ่งที่ มีป้ายโค้งอันตรายนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าทุกครั้งที่เราเห็นป้าย สัญญาณจราจรหรือป้ายเตือนนะครับถ้าเราปฏิบัติตามเนี่ย ผมมั่นใจว่าอุบัติเหตุจะลดลงแน่นอน เพราะว่าป้ายเตือนที่เกิดขึ้นในหลายๆจุดเนี่ยถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำๆหรือไม่เกิดเรื่องซ้ำๆป้ายตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ยกเว้นว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำๆจนต้องมีการทำป้ายขึ้นมาเตือนในภายหลังนะครับ ตั้งแต่ขับรถเป็นนะครับแล้วก็ได้เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆนะครับ น้อยครั้งที่เราจะเห็นถนนสี่เลน ที่อยู่บนเขา แล้วก็คดเคี้ยวได้ขนาดนี้นะครับ หลายๆเส้นทางก็เป็นถนนสี่เลนแต่ผมว่าที่เนี้ยน่าจะเป็นถนนสี่เลนที่มีความคดเคี้ยว เยอะที่สุดในความรู้สึกผมนะครับ ถ้าเทียบกิโลต่อกิโลนะครับ แล้วก็สิ่งที่อันตรายจริงๆคือน่าจะเป็นคนที่ใช้รถในพื้นที่นะครับ หรือว่าที่ หลายๆคนชอบเรียกเจ้าถิ่นนะที่เขาใช้สัญจรประจำ โอ้หลายๆคันนี่ ใช้ความเร็วสูงมากนะครับ เข้าโค้งเนี่ยตัดโค้งทุกโค้งเลยครับ เพราะว่ารถเขาใช้ความเร็วสูง แต่ว่าก็ ไม่ว่ากันนะครับบางคนก็อาจจะแบบ การขับรถทักษะดีหรือบางคนอาจจะ ขับรถในเส้นทางนี้จนเป็นเจ้าถิ่นนะครับชำนาญ ก็ไม่ว่ากันครับเพียงแต่ว่าก็ ภาวนาให้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับถ้า เพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้เส้นทางนี้ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเส้นทางเล็กๆหรือว่าเป็นถนน2เลนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับว่าช่วงนั้นช่วงนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สภาพการจราจรณตอนนั้นเป็นยังไงบ้างการเดินทางณสมัยนั้น ในเส้นทางนี้นะครับต้องใช้เวลาเดินทางจากเชียงใหม่เนี่ยไปเชียงรายเนี่ยต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ จนปัจจุบันนี้เนี่ยที่เขาปรับปรุงเส้นทางแล้วเนี่ยมันดีขึ้นยังไง ใช้เวลาเร็วขึ้นมากไหมอะไรเงี้ยครับถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ ยังไงก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยากรู้เหลือเกินว่า ในเส้นทางที่คดเคี้ยวแบบนี้แล้วเป็นถนน2เลนสมัยแต่ก่อนแล้วขับสวนกันนะครับโอ้ผมว่ากว่าจะไปถึง เชียงรายนี่น่าจะใช้เวลานานมากเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย พอถนนเป็นแบบนี้ในการสัญจรก็จะง่ายขึ้นการเดินทางจะเร็วขึ้น แต่อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยการเดินทางในเส้นทางนี้ใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ ชุมชนบ้านแม่ขจานนะครับ ในเส้นทางที่เราผ่านมาเนี่ย ที่เป็นเส้นทางสวยงามแล้วก็คดเคี้ยวเยอะๆที่เขาบอกว่าเป็นช่วงที่อันตรายนะครับจากที่เราขับผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าช่วงที่เรามองเห็นชัดเจนก็คือช่วงจากดอยสะเก็ดนะครับ ลงมาที่บ้านปางแฟนนะครับแล้วก็ จากบ้านปางแฟนนะครับถึงก่อนทางแยกที่จะเลี้ยวขวานะครับเข้าที่อุทยานแห่งชาติขุนแจนะครับช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางคดเคี้ยวนะครับแล้วก็ขึ้นลงเขาแล้วก็ ในความรู้สึกเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดเลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการอัปเดตเส้นทางล่าสุดของการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ที่ผมอัปเดตเส้นทางให้เพื่อนๆก็คือวันที่ 5 เดือน 3 นะครับปี 2565 นะครับ วันนี้เราอัปเดตเส้นทางล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้นะครับจุดที่อันตรายเนี่ย ก็ผมเห็นด้วยนะครับระหว่างช่วงจากดอยสะเก็ดนะครับ แล้วก็ยาวมาประมาณ10กว่ากิโลนะครับจนถึงก่อนทางเข้าอุทยานแห่งชาติขุนแจนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนบอกว่าเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับแล้วก็หลายๆโค้งเนี่ยมีฉายาว่าโค้งร้อยศพ โดยเฉพาะช่วงบ้านปางแฟนนะครับเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอุบัติเหตุตรงนั้นยังเกิดบ่อยอยู่หรือเปล่าแต่ว่า ก่อนที่จะอัปเดตล่าสุดเนี่ยเรื่องข่าวของการเกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นเนี่ยเยอะมากๆครับต้องยอมรับเลยว่าเส้นทางนี้มีอุบัติเหตุเยอะมากจริงๆครับ แต่ณปัจจุบันที่เราดูกันวันนี้ เส้นทางสวยงามแล้วก็น่าท่องเที่ยวเช่นเคยครับเมืองไทยยังมีดีขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับการรีวิวเส้นทางอาจจะไม่ได้พาเพื่อนๆเที่ยวในที่ที่สวยงามมากนักแต่ว่าผมก็หวังว่าการให้เพื่อนๆได้เห็นเส้นทางก่อนที่จะเดินทางมาจริงๆเนี่ย อาจจะลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดการสูญเสียของการเดินทางได้ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนักเดินทางและนักท่องเที่ยวทุกคนขอบคุณครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ